ลืองราตรียาวเลยนะคะ ตัดกับผิวกับลิซ่านี้คือสุดยอดมากภายใต้แสงของงานนะคะเรียกได้ว่าลงตัวแบบสุดเลยแล้วค่ะ แถมดีไซน์เปิดตัวในแบบช่วงคอนะคะ เป็นการโชว์เครื่องประดับ High Jewelry ของแบรนด์ Bvlgari คอลเลกชันใหม่นะคะ POLYCHROMA ได้สวยโดดเด่นกลืนกันไม่ลงกันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่า CEO คริสตอฟบาบินนี้ไม่ปล่อยลิซ่าเลยละค่ะ ไม่ยอมห่างกันเลยทีเดียวหลงรักคิดถึงลูกสาวมากๆ แฟนๆ ต่างก็ชี้ตรงกันเลยนะคะบอกว่า โอ้โห ยิ่งดูคลิปนี้นะบอสลิซ่าสวยออร่ามากเวอร์นะคะ ภายใต้แบบแสงของงานนะลิซ่าแบบเหมือนราชินีสุดๆ สวยดูดีดูแพงนะคะเรียกได้ว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมากเจ้าหญิงมากเวอร์สวยแบบชั้นสูง เรียบหรูดูแพงไปเลยนะคะนอลิซ่าตีโจทย์แตกทุกงานจริงๆ ออกงานอะไรสวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ กับคอลเลกชันเครื่องประดับ High Jewelry ประจำปี